สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุดิน ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ประจำวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นอยากให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เพราะเรื่องราวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันคลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part part แรกคนมีแฟน part ที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่สามคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างที่นัทจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ เริ่มต้นเรามาที่ธาตุดินคนมีแฟน ครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันเดือนแห่งความรักด้วย ไม่รู้ว่าคนมีแฟนเนี่ยความรักยังเหลืออยู่ไหมหรือว่ามีใครกำลังท้อแท้อะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ความรักถ้าเริ่มจืดจางเราก็เติมน้ำตาลได้นะทุกคนนะคะอ่ะมาดูก่อนนะที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นกับธาตุดินคนมีแฟนคนมีแฟนบางคนดีลกับธาตุดินด้วยกันนะคะ มังกรพฤษภกัน คนที่มีฐานะร่ำรวยได้ด้วย หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ มีใจนิ่งนะคะอ่ะบางคนอาจจะทั้งสองฝ่ายก็ได้เนาะ อาจจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างหลักสร้างฐาน หาเงินหาทองนะคะ ในเรื่องของความรักมันอาจจะดูแผ่ว ดูบาง ดูว่าน้ำตาลมันน้อยนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันผ่านช่องทางการติดต่อสื่อสารเครื่องมือต่างๆนะ บางคนอาจจะไกลกันด้วยด้วยภารกิจหน้าที่ที่จะต้องทำ แล้วก็มีบางอย่างที่อยู่ในใจของเราทั้งสองคนที่ไม่พูดกันแบบตรงไปตรงมานะ สำหรับบางคนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่ทั้งหนักทั้งเหนื่อยนะคะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องของการงานหรือการเงินอะไรใดๆอาจจะมากมาย บางคนเองอาจจะอยากจะเลิกแต่ก็รู้สึกว่าติดค้างยังปล่อยกันไม่ได้ยังหนีกันไม่ได้นะคะ ป- ปัญหาบางอย่างเนี่ยเราอาจจะแช่กันไว้อยู่อย่างนี้มานานแล้ว แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ธาตุดินบางคนเองอาจจะรู้สึกว่าฉันไปไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ขามันก็ไปไม่ไหวเหมือนกันนะ มันเหมือนแบบเราทั้งสองคน move on จากความรู้สึกหรือเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้สักทีนะคะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้แฟนของชาวธาตุดินเนี่ยเขารู้สึกกับธาตุดินยังไงบ้าง ในตัวแฮงแมนบางทีมันอาจจะรุนแรงถึงขั้นแบบบอกเลิกกันหรือถอยห่างกันไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปัญหาบางอย่างที่ยังไม่ได้ถูกแก้เนาะ มาดูนะว่าตอนนี้แฟนธาตุดินเขารู้สึกกับชาวธาตุดินว่ายังไงบ้างนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถแล้วก็รู้อกรู้ใจเขารู้ว่าทำยังไงให้เขาอยากใกล้คุณเป็นคนที่มีความจริงใจมีความอบอุ่น เป็นคนที่โรแมนติก หน้าตาหรืออะไรใดๆนะคะยังคงดึงดูดเขาอยู่ คุณเป็นคู่รักเป็นคนรักของเขา The Lover เข้ามานะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขารู้สึกว่าคุณไปไหนก็มีแต่คนรัก แล้วคุณเป็นครอบครัวของเขาคุณเป็นแฟนของเขาคุณเป็นคู่รักของเขาทุกคนสิบถ้วยนะคะ สำหรับบางคนก็แต่งงานมีลูกอะไรกันแล้วนะคะซึ่งมองว่าในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยเขาก็ move on จากคุณไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคุณมีเสน่ห์มากมายเหลือเกินนะคะ อ่ะ สำหรับบางคนเนี่ยยังไงนะคะบางคนอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะกลุ่มธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีมิถุนลัคนามิถุนได้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาจะ action อะไรกับชาวธาตุดินนะคะมาดูกัน ห้าเหรียญ The Tower ค่ะ อัศวินดาบ บางคนอาจจะดีลกับคนที่เกิดวันอังคารนะคะหรือตัวเราก็ได้ แล้วก็กลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อืมแล้วก็ The Fool นะคะ สิ่งที่เขาจะ action นะ สำหรับบางคนก็ต้องบอกว่าอาจจะมีในเรื่องปัจจัยเกี่ยวกับการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหมายถึงการกระทำบางอย่างนะคะ ช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะเข้ามาง้อคุณ หรือบางคนอาจจะแผ่วไปนะคะซึ่งมันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาการเงินที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับการกระทำของเขานะคะว่าสามารถที่จะ action คุณกับคุณเนี่ยได้มากแค่ไหน แล้วก็บางเรื่องเขาอาจจะใช้อารมณ์นะช่วงนี้นะคะอาจจะชวนคุณทะเลาะก็ได้หรือว่าสถานการณ์บางอย่างคาดเดายากเนาะจากเขานะคะมีแนวโน้มเขาอาจจะเข้ามาเสียงดังปึงปังหรือมาชวนเราทะเลาะก็ได้นะคะมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะแล้วก็บางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ plan ขึ้นมามันเหมือนแบบใจเขานึกถึงคุณอยากจะมาหาคุณอยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากจะปรับความเข้าใจเขาก็จะเข้ามาหาเลยนะคะ เออแล้วก็เขาอาจจะมีภารกิจอะไร มากมายนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลาอาจจะเข้ามาแป๊บๆแล้วก็ รีบไปทำภารกิจเขาต่อเนาะแล้วก็อาจจะมีจังหวะที่เราทั้งสองคนได้ไปสนุกสนานด้วยกันได้ไปผ่อนคลายท่องเที่ยวก็ได้ต่างจังหวัดหรือไปทำอะไรที่มันสนุกสนานไปทำอะไรที่มันสบายใจนะคะบางคนอาจจะไป เดินเที่ยวด้วยกันอ่าเป็นเหมือนสมัยคบกันแรกๆก็ได้ท่องเที่ยว หรือว่าไปเที่ยวในสถานบันเทิงได้ด้วยเนาะ ก็เหมือน กลับไปเป็นหวนไปเป็นเด็กน้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะมองว่าในครึ่งแรกเนี่ย แรกๆอาจจะมีสถานการณ์ของการติดขัดในเรื่องของการเงินการเข้ามาเจอหรือพูดคุยมันอาจจะดูน้อยๆนะคะหรือว่าออก รถออกลีลาอะไรแบบดูน้อยดูด้อยนะคะ แต่สักพักเนี่ยหัวใจมันทนไม่ไหว ไม่จำเป็นต้องโทรนัดคุณไว้ก็ได้หรือว่าแผนการบางอย่างที่อยู่ในหัวเขาเนี่ย เขาอาจจะ รู้สึกว่าอยากจะทำแบบนี้กับคุณเขาก็จะแบบชวนคุณไปเลยหรือว่าพบเจอกับคุณเลยอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสถานการณ์ความรักของธาตุดินคนมีแฟนครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรนะคะครึ่งแรกเดือนกุมภาพันธ์ คนมีแฟนนะคะ ธาตุดินออกมาอีกแล้วนะคะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็ความรักที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างทรัพย์สินเงินทอง สเตน บางคนดิวกับธาตุดินเหมือนกันเนาะมังกรพฤษภกันราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะกลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ทั้งคู่จะมีการที่ กลับเข้ามาพูดคุยกันมาเจอกันนะคะ แล้วถ้าเกิดเราไม่เข้าใจอะไรกันเนี่ย เราอาจจะมี ตัวกลางก็ได้นะคะเข้ามาช่วยให้พวกเราเนี่ย คุยกันได้ง่ายขึ้นหรือปรับความเข้าใจได้ดีขึ้น ในช่วงของครึ่งแรกนี้ ธาตุดินเองใจนิ่งใจเย็นวางตัวเป็นผู้ใหญ่โฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะเออมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ร้อนรนอะไรใดๆในขณะที่ฝั่งนู้นเนี่ย เขาเนี่ยเขาเองนั่นแหละที่ร้อนรนนะคะ เขาอยากพบอยากพูดคุยกับคุณเขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ห่างคุณไม่ได้เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์หรือกลับมาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะต่อให้เขามีงานยุ่งอะไรใดๆก็ตามนะคะแล้วก็สำหรับบางคนอาจจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีเรื่องอะไรที่ต้องคุยร่วมกันเพื่อสร้างอนาคตร่วมกันเนาะบางคนอาจจะคุยในเรื่องของการสร้างบ้านการต่อเติมบ้านการตกแต่งอะไรใดๆหรือมีธุรกิจอะไรที่พวกเรา ยังคงช่วยเหลือและยังทำร่วมกันอยู่นะคะ มันก็เป็นเหมือนจุดสนใจจุดดึงดูดที่กลับเข้ามาด้วย เหมือนแบบเออถ้าที่ผ่านมาเขาละเลยในจุดจุดนี้ไป เขาก็อยากกลับมาให้ความสำคัญกับคุณ อยากจะทำอะไรเพื่อคุณ หรือว่าบ้านช่องพวกเราเนี่ยมันเก่ามันโทรมไปแล้ว เขาอยากจะเข้ามาปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะ มาคุยเรื่องแบบแปลนอะไรกับคุณประมาณนี้นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะในความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อความ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุดิน เขาจะบอกว่าอย่างไรนะคะ แฟนชาวธาตุดิน เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้เจอคนอื่นๆบ้าง เธอเองก็ควรจะเปิดโอกาสของเธอด้วยเช่นกัน เราไม่ชอบการที่ต้องคอยส่งข้อความหากันตลอดห่างกันบ้างก็ได้นะ เรามีปัญหาเรื่องการเงิน เราหลงรักรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเธอ ต่อมาค่ะ มาดูในส่วนของการ์ด Lover Oracle นะคะ ความรักธาตุดินคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ทุกคน มาดูกันนะคะ Romance ช่วงจังหวะที่กามเทพได้แผงสอนเขาแล้วนะคะอืม ช่วงจังหวะแห่งความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินในช่วงเทศกาลแห่งความรักกุมภาพันธ์นี้ ขอให้ธาตุดินคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ธาตุดินความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรมาดูกัน ช่วงแม่หมอทำคลิปเนี่ยมัน <laughs> อากาศมันกลับมาเย็นอีกแล้วนะทุกคน เออ อาจจะเป็น อากาศเย็นครั้งสุดท้ายของปีหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ขอให้เย็นอีกสักรอบหนึ่งเถอะ เพราะร้อนมาทั้งปีละอ่ะ มาดูกันนะคะ ธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง บางคนดีลกับคนที่เกิดวันเสาร์ ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ หรือว่ากับคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ได้ด้วย แล้วก็เรากับเขาอาจจะรู้จักกัน มาอย่างดีแล้ว หลายๆอย่าง บางคนเนี่ยอาจจะเคยคบกันนะคะ แล้วก็สิ้นสุดกันไป แต่ก็ยังเหมือนวนกันอยู่แบบนี้ ยังทิ้งกันไปไหนไม่ได้ บางคนอยู่ในโหมดที่ ช่วยเหลือผลักดันกัน อาจจะแบบไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในโหมดที่ขาดกันไม่ได้ ต้องเติมเต็มกันอยู่ตลอดเวลา แม่หมอเห็นถึงความรักเก่า คนรักเก่า ความสัมพันธ์ที่มันตัดไม่ขาดนะคะ บางทีผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ เนี่ยมีหกถ้วยมีเดทเกิดขึ้นด้วยอ่ะ แล้วก็บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วยพ่อแม่แม่ไม้หรือต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะหรือคนที่ไม่ค่อยมีการสื่อสารอะไรกันสักเท่าไหร่แล้วก็บางคนอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาอะไรกัน แต่ก็ สีไม้อ่ะมันเหมือนขาดกันไม่ได้ ยังไงก็กลับมารวมตัวกันเหมือนเดิม บางคนอาจจะทำงานด้วยกันหรือเรียนด้วยกันยังต้องเจอหน้ากันอยู่ตลอดนะคะแต่การเจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เต็มใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นเธออยู่ตรงนี้ดีใจที่ได้เห็นพวกคุณอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ อ่ะต่อมาเดี๋ยวมาดูนะคะว่าตอนนี้คนที่ไม่ชัดเจนกับชาวธาตุดินน่ะ เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดิน คุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นผู้นำมีภาวะความเป็นผู้นำมีความอ่อนโยนมีความโรแมนติกมีความละมุนน่าค้นหา มีเสน่ห์อบอุ่นนะคะ คุณเป็นรักแรกพบของเขา เวลาเจอคุณเนี่ยมันเหมือนบางอย่างที่เขาได้ตามหามันได้สิ้นสุดลงนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เข้ามาสอนให้เขาได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็เติบโตด้วย เราทั้งสองคนอาจจะมีอะไรที่ผูกกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเนาะมันมี judgment เข้ามามันเหมือนการตามหาบางอย่างสิ้นสุดลงนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ คุณทำตัวลับๆล่อๆ <laughs> เขารู้สึกว่าคุณอาจจะมาแอบส่องเขาก็ได้นะหรือว่าจังหวะที่เราทั้งสองคนได้คุยกันเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะคะมาคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ รีบ ไปทำภารกิจอะไรแต่ละคนคือมีเวลาให้กันน้อยอะไรประมาณนี้นะสำหรับบางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนค่ะ พอมาอัดคลิปแล้วก็เริ่มคันคอแล้วทุกคน <laughs> อะไรเนี่ยนะคะ น้ำอุ่นก็กินน้ำเย็นก็กินนะคะ <laughs> มาดูนะคะว่าครึ่งแรกคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับชาวธาตุดินเขาจะ action อะไรกับชาวธาตุดินนะคะ สิบดาบ สามดาบ Page of Swords อ่า Page of Swords แล้วก็ The Emperor นะคะ <laughs> มองนานนิดนึงนะ อ่ะยังไงนะคะ สิ่งที่เขาจะมา action นะคะ ช่วงจังหวะของครึ่งแรกนี้ รู้สึกว่ามีปมดราม่าอะไรที่อาจจะ ตามมาจากครั้งเก่าก่อนก็ได้ บางเรื่องเขาอาจจะมาทำให้ชาวธาตุดินเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดเจ็บแปลบขึ้นมานะคะ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ซ้ำๆเดิมๆ เรื่องราวเดิมๆที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดอีกครั้งหนึ่งนะ เขาอาจจะ โชว์หวานกับใครก็ได้ หรือทำพฤติกรรมอะไรกับใครอะไรก็ได้ ที่ทำให้ธาตุดินเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำหรือคำพูดการกระทำอะไร แล้วก็มันมีสามดาบที่เกิดขึ้น มันมีแนวโน้มไงว่าเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะไป โชว์หวานกับคนอื่น หรือลากใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ซึ่งทำให้เกิดความยุ่งยากมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูเหมือนว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ย เขาอาจจะทำตัวไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ เวลาคุณเห็นโพสต์เห็นฟีดหรือ เจอกับเขาคุยกับเขา เขาอาจจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ยั่วยวนกวนโมโหชาวธาตุดินก็เป็นไปได้นะคะ มันจะทำให้ชาวธาตุดินเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดจุกจิกใจกับสิ่งที่เขาทำ ดูเหมือนว่าเขาจะเอาแต่ใจตัวเองนะช่วงจังหวะนี้ มีความมั่นหน้ามั่นโหนกในโหมดของเขานะคะ เขาเชื่อว่า คือเขาเชื่อมั่นตัวเองเกินเบอร์เกินไปนะ อืม ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ธาตุดิน อาจจะทำได้ ดีมากที่สุดก็คือการนิ่งนะคะ แล้วก็การมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเขา สร้างความหนักแน่นให้กับตัวเองอะ บางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม คนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างภาษาคนที่อายุมากกว่า หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมากกว่านะคะ มันมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะทำอะไรตามใจเขา ซึ่ง ก็ไม่ได้รู้ว่าอาจจะทำให้ชาวธาตุดินเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของเขานะคะ อ่ะต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุปของความรักธาตุดิน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร โอ้ เจ็ดดาบ แล้วก็อัศวินถ้วยนะคะ บางคนดิวกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ราศีกันลัคนากัน แล้วก็สามเหรียญนะทุกคน กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะธาตุดินอาจจะไปแอบส่องแอบมองเขาบ่อยๆนะคะไปสืบไปส่องคุณอาจจะรู้สึกไม่ไว้วางใจเขานะคะไปดูสักหน่อยซิว่าเป็นยังไงนะคะ ในขณะที่คนนั้นก็อาจจะ พูดกับเราหรือการกระทำอะไรใดๆก็เป็นเหมือน อยู่ในโหมดที่อบอุ่นอ่อนโยนกับเรานะคะ มันก็ยิ่งทำให้ธาตุดินเนี่ยยิ่งรู้สึก คลั่งไคล้เขาอยากเจออยากพบนะเขาก็จะทำดีกับเรา นะแล้วก็ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ friendly ไปทั่ว ในความที่เขาใจดี friendly ไปทั่วมันก็อาจจะทำให้ชาวธาตุดินเนี่ยรู้สึก ยิ่งหวาดระแวงรู้สึกไม่ไว้วางใจ อ่าแล้วก็ในความสัมพันธ์มันอาจจะดูเงียบๆนะคะ ดูเรื่อยๆเจอบ้างไม่เจอบ้างอะไรก็ว่าไปแต่ก็เหมือนว่า ทั้งคู่เนี่ยยังอยู่ใน สังคมเดียวกันอยู่นะคะยังอยู่ในจุดที่สามารถไปแอบสืบแอบส่องกันได้ยังมีอะไรที่ดึงดูดใจกันและกันอยู่นะคะยังไม่ทิ้งห่างกันไปไหนแล้วก็มีแนวโน้มว่าตัวธาตุดินเองเนี่ยแหละช่วงจังหวะนี้เราอาจจะมีคนอื่นเข้ามาจีบด้วยนะคะมีคนที่ให้ความสนใจกับเราหรือช่วงจังหวะนี้เราโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาทองการทำธุรกิจอะไรใดๆนะคะก็มีคนให้ความสนใจเรามากเป็นพิเศษเหมือนกันเนาะ อ่ะต่อมาเรามาดูข้อความจากเขานะคะถ้าคนคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับชาวธาตุดินเนี่ยเขาจะบอกว่าอย่างไร เราอยากขอโอกาสจากเธออีกครั้งและครั้งนี้ เราจะทำมันให้ดีที่สุด เราไม่ได้มีคนอื่นเราแค่เหนื่อยกับ การทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อย เราอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกันและทำให้เราเข้าใจเธอมากขึ้นอ่า The Hermit เนี่ยอาจจะเป็นข้อความเก่าๆได้ด้วยเนาะแล้วก็ความสัมพันธ์ มันอาจจะเคยมีอะไรมากมายนะคะ แล้วตัวเขาอาจจะเคยทำอะไรผิดพลาดกับคุณอาจจะเป็นช่วงที่เขาไล่อ่านข้อความเก่าๆแล้วก็สำนึกเรื่องราวเก่าๆเนี่ยที่เขาทำอะไรผิดพลาดไปกับคุณนะคะ เราขอโทษที่เป็นคนในแบบที่เธอต้องการไม่ได้ ต่อมาค่ะมาดูในส่วนของ Lover Oracle ความรักธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะขอหนึ่งใบ ครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้ ได้เป็นใบนี้ค่ะมาดูกันนะ Embrace อบกอดกันและกันคุณจะพบชิ้นส่วนที่ขาดหายไปนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ ชิ้นส่วนที่ขาดหายไประหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะมีการเติมเต็มกันและกันนะคะแล้วก็คือไม่ได้ทิ้งกันไปไหนหรือมันมีในเรื่องของการทำความเข้าใจ ในการและกันเพิ่มขึ้นเนาะจากข้อผิดพลาดที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะ รู้สึกว่าคนนี้ไม่เติมเต็ม อาจจะบอกเลิกทิ้งห่างกันไปนะคะ ทีนี้ไปคบใครคนใหม่หรือคุยกับใครคนใหม่ มันก็ไม่เหมือนกับ คนคนนี้นะคะหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองนะคะ ในวันที่เราทั้งสองคนคบกัน มองอาจจะ มีปัญหาอะไรเยอะแยะนะคะ คำตอบคืออะไรก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ พอถอยห่างกันมันเห็นคุณค่า ไปคบกับคนใหม่มันก็เหมือน ต่อไม่เข้ากันมันเป็นจิ๊กซอว์ที่ มันไม่เข้ากันนะทุกคนนะคะเขาอาจจะเริ่มกำลังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ แล้วก็อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อยากกลับเข้ามาสานต่ออีกครั้งหนึ่ง ขอให้ธาตุดินคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ความรักธาตุดินคนโสด หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะมาดูกัน ขอดูที่ผ่านมาก่อนว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับธาตุดินคนโสด สามเหรียญ The Hermit สามดาบนะคะแล้วก็ Page of Swords นะ อัศวินไม่สิเด็กเด็กดาบนะคะ บางคนที่ผ่านมาอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะกลุ่มชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม แล้วก็ในบางคนอาจจะคิดถึงคนรักเก่าความรักเก่าหรือมีคนรักเก่าเนี่ยเข้ามาปนเปื้อนนะคะ ความสัมพันธ์บาดแผลที่อาจจะยังไม่เลือนหาย ยังไม่หายไป อาจจะได้รับข่าวข่าวจากเขาคนนั้นคนที่ทำให้หัวใจคุณบาดเจ็บนะอาจจะเป็นคนที่เราแอบชอบก็ได้เนาะแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะมีคุยบ้าง มีลองทดลองคุยกันบ้างนะ ซึ่งสำหรับบางคนเองก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีปัญหาจุกจิกอะไรระหว่างทางค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ อ่าแล้วก็บางคนนะธาตุดินเนี่ยมีคนที่อายุน้อยกว่ามาตื้อมาจีบมาส่งข้อความหาตลอดนะมาว้าวอน อยากได้ธาตุดิน <laughs> นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า ครึ่งแรกของกุมภาพันธ์นี้ธาตุดินจะเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสดความรัก บางคนอาจจะมีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเข้ามาเกี่ยวข้องธาตุลม มิถุนตุลกุม การงานการเรียน อาจจะชักนำให้เราได้เจอใครนะคะ การทำธุรกิจอะไรใดๆนะคะ เหมือน มีแนวโน้มมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆเลยแหละนะคะ มีคนให้ความสนใจ อาจจะได้พบเจอความรัก ตามที่ปรารถนาเจอคนที่ใช่ กลุ่มธาตุดินก็มีเข้ามานะทุกคน มังกรพฤษภกันย์ ราศีมีน ลัคนามีน ความหวั่นไหว ความไม่แน่ใจนะคะ ความรักที่ อาจจะยังมอง ไม่ชัดก็ได้ว่ามันจริงหรือมันหลอกนะคะ มีสถานการณ์ของ ความรักที่อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหา อืม อาจจะมีอุปสรรคจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ คำครหานินทา หรือมีใครเข้ามาขัดขวาง มีใครบางคนเข้ามาห่วงก้าง ราชินีดาบนะคะ บางคนเกี่ยวกับธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม แล้วก็ในเรื่องของความรัก สำหรับบางคนวางไว้ก่อน เพราะว่า อาจจะมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาชีวิต ที่ ยังอยากโฟกัสเรื่องราวเหล่านั้นอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนว่ามีคนเข้ามานั่นแหละ แต่ว่าเราจะคัดกรองเยอะมากเป็นพิเศษ เพราะเราไม่อยากที่จะ เจ็บเหมือนอย่างที่ผ่านมานะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะ คนโสด คนโสดธาตุดินนะคะ ความรักจะเป็นเช่นไร หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ บางคนอาจจะมีราศีตุลลัคนาตุลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่เราค่อยๆตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก มันอาจจะมีตัวเปรียบเทียบนั่นแหละ คนเก่าก็ได้นะคะ หรือว่าเราอาจจะมีสองคนเข้ามาหรือคนเดียวก็ได้ แต่เหมือนว่าเราพยายามที่จะใช้สติเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ช้าๆได้พาเล่มงามอะไรประมาณนี้นะคะ มีอิทธิพลของคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง Page of Cups อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะคะ หรือหมายถึง ช่วงจังหวะของการที่จะเลือกคบใครหรือรักใครเนี่ย คุณใช้สติคุณใจเย็นมากพอ คุณดูด้วยเหตุและผลเป็นหลักนะ อ่า แล้วก็สองไม้ อาจจะเป็นการติดต่อผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา หรือพูดคุยทดลองคุยกันก่อน ยังไม่ได้ปักหลักหรือปักธงไว้ที่ใคร ยังเผื่อใจให้กับตัวเองเสมอนะคะ ในเมื่อเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เนาะ ก็มองว่าในช่วงของครึ่งแรกนี้ มีคนเข้ามาตกหลุมรัก มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ และเราเองก็อาจจะหวั่นไหวนะคะ แต่ธาตุดินเองพยายามที่จะใช้สติในการเลือกมากๆ ใจเย็นนะคะ ไม่ผลีผลาม แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นขนาดว่าจะไม่คุยกับใคร ไม่ใช่นะคะ คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะพูดคุยกับใคร สื่อสารกับใคร ก็มองว่าในช่วงครึ่งแรกนี้ ก็มีแนวโน้มว่า มีคนเข้ามารักเข้ามาชอบ มีคนให้เราพูดคุยไม่เหงาแน่นอน อาจจะได้คำหวานๆจากใครบางคนในช่วงเทศกาลแห่งความรักนี้ก็ได้นะคะอ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อความเกี่ยวกับความรักนะ มีอะไรให้กับธาตุดินคนโสดบ้างนะคะ ฉันรอเธออยู่นะ ถ้าเธอชอบก็บอกมาสิ สิ้นสุดทางเพื่อน Friend Zone Yes คำตอบคือใช่ มองว่าเราน่าจะคลิกแล้วแหละ เราน่าจะรู้สึกหวั่นไหวกับคนที่เข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าเราอยากใช้สติเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากกว่าที่ผ่านมาก็เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของการ Oracle ความรักธาตุดินคนโสดจะเป็นเช่นไรนะคะ ครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้ขอหนึ่งใบค่ะ ได้เป็นใบนี้ทุกคน มาดูกันนะคะ Romance โรแมนติก กามเทพได้แผลงศรเข้าแล้วนะคะทุกคน มีโอกาสพบเจอความรัก พบเจอช่วงจังหวะที่โรแมนติก <laughs> ก็ขอให้เป็นเดือนแห่งความรักที่ชาวธาตุดินคนโสดได้สละโสด หรือว่าได้พบเจอความรัก ได้หัวใจกระชุ่มกระชวยขึ้นนะคะ อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ